ได้บอกกับคุณหมอชลน่าน
ก็30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยเป็นไปได้
เรื่อง 30 บาท ครับ ครับ
แล้วก็การที่จะเป็นไปได้เนี่ย ชาวบ้านจะต้องอยากมาใช้บริการที่โรงพยาบาลชุมชนไม่งั้นชาวบ้านก็จะอยากไปใช้บริการที่โรงพยาบาลจังหวัด
ครับ
ความแออัดที่โรงพยาบาลจังหวัดก็ไม่ลดลง ดังนั้นต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนอย่างมากถ้าอาคารสถานที่ทรัพยากรคนเงินของ
อืม ครับครับ
การจัดการต่างๆครับนี่เราก็คาดหวัง
แล้วคุณหมอบอกยังไงบ้างฮะคุณหมอตอบรับกับข้อเสนอของคุณหมอสุภัทรไหมฮะ
ครับ จริงๆคุณหมอชลน่านก็ชัดเจนว่า ในเรื่องของโรงพยาบาลแม่ข่าย
อืม
อันนี้ท่านก็อยู่ในนโยบายอยู่แล้วครับ
ครับ
ข้อเรียกร้องของเราที่เราเรียกร้องถึงทุกโรงพยาบาลชุมชนไม่เฉพาะโรงพยาบาลแม่ข่ายท่านก็เห็นว่าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวมาดูกันมาช่วยกันทำงาน
ครับ ครับ คำว่ายกระดับมันจะมีอะไรเป็นรูปธรรมบ้างอะครับอย่างเช่นจะเพิ่มงบให้หรืออะไรยังไงบ้างฮะ
ก็เป็นการ ดูเป็นรายแห่งนะครับ
อืมครับ
ซึ่งอาจจะมีคำที่พูดมาว่าเป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่เราออกแบบเองได้
ครับครับ
ครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม
อืม
อาจจะมีทิศทางการพัฒนาที่ตอบสนองต่อการดูแลชาวบ้านในพื้นที่อุตสาหกรรมมากขึ้นในโรงพยาบาลชายแดน
อืม อืมครับ ครับ
ปัญหาจะอยู่ที่เรื่องของสิทธิของคนไร้รัฐซึ่งมีจำนวนมาก
อืม ครับ
แต่ยังขาดงบประมาณที่เข้าไป
อืม
สนับสนุนยังต้องใช้งบของโรงพยาบาลในการดูแลชาวบ้านที่ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์อยู่
ครับ
ก็อาจจะเติมเรื่องนั้นแล้วก็พัฒนารูปธรรม
ครับ
ของการดูแลสุขภาพให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับบางที่ก็เน้นปฐมภูมิ
ครับครับ อืมอืม
บางที่ก็ไปเน้นการพัฒนาความเป็นเฉพาะทางของโรงพยาบาล
ครับ
ชุมชนขนาดใหญ่เลยก็ดีไซน์กันไป
ครับ
มีความหลากหลาย
ครับ
ว่าเราก็อยากจะ ให้มีโอกาสนะให้เรามีโอกาส
อืมครับ
อย่างเป็นทางการครับในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดรูปธรรมการพัฒนา
ครับ อืม อ
ในแต่ละนืโยบายด้วยการเข้าไปเป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมการ
ม อืม ครับ
มีหลายๆระดับทั้งระดับกระทรวงระดับเขตหรือระดับจังหวัด
ครับ